สวัสดีค่ะ ดิฉันเด็กหญิงดาเมย์ วอง ตัวแทนจากโรงเรียนสว่างรัตน์พิชัยศึกษา จังหวัดสระบุรี อ่านเรียงความเรื่องพระคุณของแม่ของฉัน คำว่าแม่ เป็นคำที่มีความหมาย และคุณค่าอย่างใหญ่หลวง โดยเฉพาะกับลูก เราจะใช้คำว่าแม่กับสิ่งที่สำคัญ เช่น แม่น้ำ แม่ทัพ แม่พระธรณี แม่พระคงคา เป็นต้น เมื่อดิฉันเรียกแม่ครั้งใด ดิฉันจะเห็นรอยยิ้มเป็นประกาย และความรู้สึกภาคภูมิใจปรากฏในดวงตาของแม่เสมอ แม่เป็นผู้ให้กำเนิด เลี้ยงดูดิฉันมาตั้งแต่เล็กจนโต ตอนนี้ดิฉันอายุสิบสองปีแล้ว บางครั้งดิฉันอาจจะดื้อและมีพฤติกรรมไม่เหมาะสมบางอย่าง แต่แม่จะเรียกดิฉันไปอบรมสั่งสอนเสมอ ด้วยถ้อยคำที่อ่อนหวาน จริงใจ เพื่อให้ดิฉันเติบโตขึ้นเป็นคนดีของสังคม ของบ้านเมือง และของประเทศชาติ แม่จะสอนให้ดิฉันรู้จักความรับผิดชอบ ความรักในหมู่เพื่อนมนุษย์ ความรักต่อชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ รักผืนแผ่นดินไทยที่เราอาศัยอยู่ และมีความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ในราชวงศ์จักรี แม่ของดิฉันเป็นคุณแม่ยุคดิจิทัลหรือคุณแม่สมัยใหม่ แม่จะคอยสอนให้ดิฉันรู้จักการใช้ทักษะชีวิต การดำเนินชีวิตในรูปแบบใหม่ที่แตกต่างจากยุคคุณตา คุณยาย การได้รู้จักบุคคลทั่วไปรอบโลก การรู้จักการใช้เทคโนโลยีในการสร้างนวัตกรรมใหม่ๆ หรือสิ่งต่างๆอีกมากมายที่ดิฉันไม่เคยรู้มาก่อนจากโลกภายนอก โดยการใช้สื่ออิเล็กทรอนิกส์ หรือที่เรียกว่าโทรศัพท์มือถือ และคอมพิวเตอร์นั่นเอง แม่จะสอนให้ดิฉันรู้จักการใช้สื่อดังกล่าว ในทางที่เกิดประโยชน์ และสอนให้เห็นถึงโทษของการใช้อีกด้วย แม่สอนให้ดิฉันเรียนรู้จากโลกภายนอก หรือสังคมโซเชียลทั่วไป ที่ใช้ในชีวิตประจำวันในยุคศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด แต่สิ่งที่สื่อไม่ได้สอนดิฉันก็คือ ความรู้สึกผูกพันที่มีต่อแม่ ต่อครอบครัว และต่อเพื่อนมนุษย์ ดิฉันมีความสุขเสมอเวลาอยู่ใกล้ชิดแม่ ทำให้ดิฉันนึกถึงอดีต ตอนที่ดิฉันยังเล็กๆ และดื่มนมของแม่ น้ำนมของแม่ช่างหอม เพราะกลั่นจากเลือดในอกที่เกิดจากความรักลูก ดังบทเพลงที่ว่า น้ำตาลใส่น้ำผึ้ง ยังไม่หวานซึ้ง เท่าน้ำนมมารดา จากเลือดในอก กลั่นด้วยความเสน่หา หล่อเลี้ยงลูกมา จนเจริญวัย ดิฉันภูมิใจในตัวแม่ของดิฉันเหลือเกิน เหมือนกับแม่ที่ภูมิใจในตัวของดิฉัน แม่ของดิฉันเป็นผู้ใหญ่ยุคใหม่ เรียกได้ว่าเป็นคุณแม่ยุคดิจิทัลเลยทีเดียว ดิฉันรู้สึกอบอุ่นเวลาอยู่ใกล้แม่ ได้เรียนรู้เทคโนโลยีใหม่ๆ ความรู้ใหม่ๆ โดยมีแม่อยู่เคียงข้าง ในวันแม่แห่งชาติปีนี้ ดิฉันขอน้อมกราบถวายพระพร สมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวง เนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษา ขอให้ทรงพระเกษมสำราญ มีพระพลานามัยแข็งแรง ทรงมีพระชนมายุยิ่งยืนนาน เป็นร่มโพธิ์ร่มไทรของพสกนิกรชาวไทย ขอให้พระองค์ทรงพระเจริญ สวัสดีค่ะ